อ่า คลิปนี้วันที่สองตุลาคมปี หกแปด อ่า คลิปนี้มาอยู่ที่ อ่า สำนักสงฆ์ถ้ำช้างตก อ่า คลิปนี้สิมาเบิ่งการตั้งค่าของตัว Maxsky สิบเอ็ด กิโลวัตต์ อ่า แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ที่ติดตั้งไปแล้ว อ่า ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มตามที่ตั้งไว้แล้วคือ ห้าสิบหก โวลต์ อ่า เต็มแล้ว ห้าสิบหก โวลต์ อ่า พี วี หนึ่ง สามร้อยสิบเก้า สามร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่า ซึ่ง พี วี หนึ่ง นี่มาจากอินเวอร์เตอร์ สองพันสองร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัวนี้ก็คือเอาไฟเอาพุต สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ของเครื่องนี้ อ่า ที่ซึ่งเมนมาเข้านี่ผ่านชิโนไทม์เมอร์ แล้วก็ออกมาจออยู่เบรกเกอร์ตัวนี้ ถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ปุ๊บไฟก็สิมาเข้าตู้นี้ ซึ่งตู้นี้เป็นตู้แปลงไฟ ก็คือไฟฝั่งบน ถ้าเอาคัทเอาท์ขึ้นฝั่งบนคือใช้ไฟมาจากอินเวอร์เตอร์ อ่า สองพันสี่ร้อย วัตต์ มาผ่านไดโอดบิดห้าขา แปลงจากไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ มาเป็นไฟ ดี ซี สามร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็เอามาเข้า อ่า เบรกเกอร์ตัวแรก เพื่อ อ่า เปิด ถ้าเราเปิด มันก็จะเข้าไปช่อง พี วี หนึ่ง ของ เอ็ม พี พี ที ของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ส่วนช่อง พี วี Input ช่องที่สอง พี วี สอง ก็คือเป็นเบรกเกอร์ตัวสีเขียวนี่ ซึ่งรับไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ อ่า ห้าแผง หกร้อย วัตต์ อนุกรมห้าแผง ที่ติดตั้งอยู่เทิงหลังคา อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งแผงที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาเนี่ย สภาวะตอนนี้คือแบตเต็มแล้ว เราสามารถเอาไฟจากเครื่อง สองพัน วัตต์นี่มาเป็นแผง พี วี หนึ่ง ของตัวนี้ได้ ในเวลาที่เราต้องการใช้โหลดหนักๆ เช่นใช้เชื่อมงาน อ่า มันก็สามารถดึงพลังงานจากตัวนั้นมาช่วยจ่ายได้นำ แล้วก็ตัวมันเองก็มีพลังงานแผงหนึ่งชุดกับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นี่ สี่สิบแปด โวลต์ ร้อย แอมป์ ก็ประมาณนี้ ส่วน พี วี สอง มาอยู่ สามร้อยหกสิบ โวลต์ อ่า สามร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม ตอนนี้ อันตอนแดดแห้งสุดก็อยู่ สามร้อยแปดสิบ อยู่ อ่า ตอนนี้ สามร้อยเจ็ดสิบ อ่า เบื้องต้นก็ประมาณนี้คลิปนี้